เมนูใหม่
โอ้โห
เตรียมไว้บรรจุหลังโควิด
เหรอ
ใช่
เมื่อไหร่อ่ะ
ก็ไม่รู้
เขาห้ามนั่งในร้านเรายืนแดกนี่ผิดไหม อันนี้กวนตีนนะไม่ดีไม่ดีไม่ทำไม่ทำ ไม่ทำ สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราอยู่ที่อะไรฟาร์มกบ
ฟาร์มกบ
อ้าวเปลี่ยนอาชีพแล้วใช่ไหม
พี่ ก็ตั้งแต่โควิดมาก็น่าจะเปลี่ยนแล้วล่ะ
รอบสามเป็นไงเขาห้ามขายในร้านเป็นไงมั่งขายดีดิ
มากเลยเริ่มขายดีเหมือนอย่างที่เขาจะเริ่มขายกันแล้วล่ะ
ขายอะไรฮะ
อีกหน่อยคงจะเริ่มขายเครื่องมือทำมาหากิน
วันนี้เทปนี้ก็จะออกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมแต่วันนี้ที่เรามาถ่ายเนี่ยวันที่ สิบสี่ พฤษภาตอนนี้เขายังห้ามนั่งในร้านอยู่ให้ซื้อกลับได้อย่างเดียว
ใช่
แต่เห็นบอกว่านี่เลื่อนมาสองไฟล์แล้วเดี๋ยววันที่ สิบเจ็ด ก็ไม่รู้ว่าจะต่อไปอีกหรือเปล่า
น่าจะเลื่อนอีก
ก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าวันนี้ก็ไม่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดเราก็อยู่กันในกรุงเทพมาแวะเยี่ยมร้านเฮียอ้วนแล้วเราก็นี่ครับป้องกันตัวกันยืนกันห่างๆแล้วก็ใส่แมสถ่ายด้วยกระทบเยอะไหม
เยอะครับรอบนี้เยอะจริงๆ
เยอะนะ
ครับแต่
เลยมาเลี้ยงกบใช่ไหม
ก็เนี่ยครับเต็มกระชังเลย
ใจบุญนะเนี่ยเลี้ยงกบเนี่ยไม่ได้เอามาขายลูกค้านะไม่เอามาเลี้ยงตัวเฮียใช่ไหมนี่บ่อนี่เขาเลี้ยงตัวเฮียไปด้วยนะตัวเฮียเห็นบอกโอ้อันนี้บุฟเฟ่ฉันเลยเนี่ยเออทำฟาร์มตัวเฮียสิ
ใจบุญ
ให้คนเข้ามาเที่ยวไงอ้าวร้านอาหารเปิดไม่ได้ไงแล้วก็เปิดเนี่ยนี่นี่ให้คนเข้ามานั่ง
อืม เยอะแล้วนะทุกวันนี้เยอะแล้วนะ
นั่งนั่ง เอออะไรอะไรเยอะเฮียเหรอ
เยอะแล้วนะ
เฮียที่ไหนมี อ้าววันนี้เฮียอ้วนเขาก็ร้านเขาเนี่ยอยู่ที่รามคำแหงสองแล้วก็วันนี้ทำบ่อกบเพื่อมาเลี้ยงเฮียหรือมาเลี้ยงผม
เลี้ยงเฮี้ยเนี่ยเลี้ยงเฮี้ยอืม
เลี้ยงเฮียนะ งั้นผมไม่แดก เขามาเลี้ยงเฮียไม่ได้เลี้ยงผมอ่ะไอ้กบนี่ทำเป็นบ่ออย่างนี้นี่คือถ้าไปเพาะพันธุ์นี่ก็ใช้วิธีนี้ได้ถ้าบ้านใครมีน้ำ
เพาะเพาะเพาะพันธุ์เนี่ยเขาเขาส่วนมากเขาจะเพาะในในบ่อปูน
บ่อปูน
ใช่และอันนี้คือเอาลงมาอนุบาลเอาลงมาเลี้ยงจนมันโตไปทำอย่างนี้
ไม่ใช่หรอกนี่เลี้ยงเพื่อให้มันมาแดกไปซื้อมาจากตลาดมาพักไว้แล้วเดี๋ยวมีลูกค้ามาก็เอามาหน้าป๊อก
อ่ะก็ กระช้อนไงสดไง
ช้อนเลยแล้วก็ป๊อกแล้วก็แบะแล้วก็ทอดให้ลูกค้าแดก
อ่าสดเนี่ยสดสด
อ่า เล่นงี้เลยนะ
เออ
ไหนไหนเอาทำให้ดูหน่อยดิ
อ่าอ่านี่
ไหนช้อนขึ้นมาดิ
นี่เลยเราเราก็จะดูดูเราก็จะดูว่าตัวไหนสมควรนะครับ
ตัวไหนสมควรสมควรอะไร
แล้ว เราก็จะดูตัว ตัวตัวที่มันจ้องหน้าเรานะครับ
อ๋อเหรอมองหน้าโดนไอสัตว์มองหน้าโดน
ใช่ ใช่ใน ดูดูมอง
นั่นไงมองหน้าเหรอโดน
มองหน้ามานี้
โดนหนึ่งตัวแล้วอ้าวโดน
มองหน้า
เออกบมันชอบมองหน้าจริงว่ะ
เออตัวไหนนู่นเหรอ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นมองหน้าเห็นไหมนะนั่นซวย นั่นมองหน้าอ้าวมึง
เอาละได้แล้ว
ซวยเลย เสร็จแล้วก็ไปทำอะไรเดี๋ยวให้เดี๋ยวเราทำเองเดี๋ยวก็จะหาว่าเราซาดิสอีก
อือฮึ
เอาส่งไปให้หลังครัวดีกว่า
ไป
ไป เอาเวลาผ่านไปไวมันโกหกจริงๆแล้วเราก็เตรียมไว้แล้วล่ะ อันนี้คือโอ้โหอันนี้ลิ้นห้อยเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย
มันร้อนมันร้อน
อ๋อมันร้อนเหรอ
ใช่ร้อนจะลิ้นห้อย
มันระบายความร้อนเหรอ
<laughs> ใช่
อันนี้ไปไปทำอะไรทำไมขามันดูพันกันมั่วอย่างเงี้ยจับขึ้นมาดูหน่อยสิ
ทำ ให้ให้เกิดความเรียบร้อย
นั่งพับเพียบเลยเหรอนั่งขัดสมาธิเลยเหรอเนี่ย
กบเขามีมารยาท
โอ้อะแล้วได้แล้วทำอะไรต่อ
อ่ะนี่นะครับ ก็ย่างสิครับ
อันนี้ควักไส้ออกยัง
เอาออกเรียบร้อยหมดแล้วครับเรียบร้อยหมดแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้วดูนี่จะทำเมนูอะไรยังไม่เห็นบอกเลย
เมนูใหม่
โอ้โห
เตรียมไว้บรรจุหลังโควิด
เหรอ
ใช่
เมื่อไหร่อ่ะ
ไม่รู้ <laughs> เอาว่าโควิดไปเจอแน่
อ๋อโอเคเอาเมนูอะไรเอา
โอเค เอาวันนี้จะมีแกงกระท้อนกบย่าง
กบย่างใส่กระท้อน
อ่าแกงกระท้อนแล้วก็อีกอันนึงคือยำกบย่างโบราณ
แล้วอะไร โอ้ยำก็ต้องใส่น้ำพริกเผานะ
นี่ นี่ครับน้ำพริกเราทำเองแล้วเนี่ยอยู่นี่เลย
อ๋อ แล้วแล้วแล้วเลยย่างเตาถ่านเลย
อืม
เฮ้ร้านเฮียอ้วนเนี่ยนะขนาดนั่งในร้านไม่ได้นะ
อืม
จริงๆมันต้องเงียบนะแต่กูได้ยินเสียงเจียตลอดเลยตอนเนี้ย
ช่วงระหว่างนี้เรามีอีกหนึ่งเมนู
อะไรฮะ
เมนูกะปิคั่ว
กะปิคั่วโอ้อันนี้อยากกินอยากกิน
อ่า อ่าครับ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเมนูแบบอาหารไทยโบราณเลยนะฮะอันนี้นี่คืออะไรฮะ
อันนี้คือปลาแดดเดียวครับ
ปลาอะไร
ปลานิลครับ
เนี่ยนะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้เห็นใช้แม่ไปตกอยู่เนี่ย
อันนั้นอันนั้น <laughs> คือ
ฮะตกในบ่อเนี่ยนะ
ครับช่วงโควิดครับเราก็
คือไม่ซื้อใครเลยใช่ไหมกระท้อนนี่ก็อยู่ในสวน
ครับใช่แล้ว
นี่ของในสวนก็มีกล้วยมีมะพร้าวมีโอ้โหเยอะแยะเลยเฮ้ย
อันนี้ก็ผลพวงจากโควิดครั้งที่หนึ่งครับ
เหรอทำไมฮะว่าง
ใช่ครับ ว่างครับก็ปลูกจนได้กินเนี่ยครับ
โอ้เว้ย
อ่ะงั้นเรามาเตรียมนี่กันดีกว่า
กะปิคั่ว
กะปิคั่วอ่าเครื่องอันนี้ครับนี่ก็มีพริกแห้งนะอ่าเราไปแช่น้ำแล้วเอาเม็ดออกเราไม่ต้องการความเผ็ดเราต้องการแค่สีอย่างเดียว
เครื่องก่อนเลยอ้าว อืม
ข่าหั่นฝอย
อืม
อ่ะสักหน่อยหนึ่งไม่ต้องเยอะนะฮะอันนี้หอมแดง
อืม
อันที่ขาดไม่ได้เลยเมนูกะปิคั่วนี่คือตะไคร้นะครับเดี๋ยวเราจะมาจัดการกันเลยแล้วกัน
แค่นี้อ่ะ
แค่นี้
แล้วกะปิไปไหนอ่ะ
กะปิอยู่นี่
เออเครื่องปรุงให้หมดสิมีกะปิแล้วมีอะไรอีก
อ๋อมี อันนี้ครับมีกะปินะครับ
เออ
อ่าแล้วก็หมูบัดช่อหมูสับนะฮะ
อ่า หมูสับ
อ่าแล้วก็มีกุ้ง
อืม
อ่าสับเนื้อกุ้งสับนะฮะ
เออปรุงรสไหมปรุงรสด้วยอะไร
อ่า ปรุงรสครับนี่เดี๋ยวเรามีปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ
อืม
นะฮะแล้วก็มีน้ำปลาหน่อยหนึ่งแล้วเนี่ยมีกะทิที่เราใช้อ่า
เออ อ้าวเอาละเราก็เริ่มเริ่มขั้นตอนกันเลย
อ่าครับไปเลยดีกว่า
โอ้โห ปั่นเอาไหมตำตะไคร้นี่โหเมื่อไหร่จะได้แดกแล้วเนี่ย
นี่ เดี๋ยวได้นะล้อกบไง
อ๋อโอเคโอเค เฮ้ยเก้าอี้มาตัวดิ กูว่านานชัวร์ อ๋อหมดแล้วได้ไงอ๋อเขาห้ามนั่ง อ๋อลืมไปห้ามนั่งในร้าน กูซวยเลยนี่ แม่งต้องยืนเก้าอี้ไม่ให้นั่ง เขาห้ามนั่งในร้านเรายืนแดกนี่ผิดไหม อันนี้กวนตีนนะไม่ดีไม่ดีไม่ทำไม่ทำ ไม่ทำ
ก่อนหน้านี้ลูกค้ามีนะ
เหรอ
พี่เขาไม่ให้นั่งกินเหล้าในร้านผมยืนกินได้ไหม
เออ กินได้หมดขวดไหมจนหมดขวดไหมก็ทำได้เอ้าไม่แน่นะเอาตามผับอะไรเงี้ยทันเดอะพาเลทไหม ผมได้เที่ยวเดอะพาเลทเที่ยวเดอะเทคสมัยก่อนมีทอรัสแล้วก็มีลาลูน่าลาลูน่านี่คือเอาแต่รูหลัง แล้วใครเข้าไปเที่ยวนะมึงโดนรูหลังตลอดเลย
ลาลูน่า
เออลาลูน่ากบนี่ใส่ถ่านได้ยังเนี่ย
เขาใส่แล้วครับ
เอ้าใส่ถ่านแล้วมันก็เป็นไฟฉายสิ
อ๋อตากบ
เออโห โอ้ยโอ้ยโอ้ยใส่หัวเฮ้ยเฮ้ยอายเล่นมุกนี้ละอายดิ โดนเล่นมุกนี้ละอายแหมพับเพียบนะไอ้ไม่พับเพียบเขาเรียกขัดตมาดขัดตมาดหรือเขาเรียกขัดสมาธิวะเรียกใช้คำไหนแน่ขัดตมาดหรือขัดสมาธิเอาเอฟซีพิมพ์มาหน่อยเวลาเมียไม่อยู่ก็ตำเองใช่ไหม
ประจำ
เหรอ
นี่
โอ้โหกล้ามขึ้นเลย แหมเขาตำแบบละเมียดนะค่อยๆตำค่อยๆตำ ทีๆรัวยิบยิบ นะถ้าเป็นผมเนี่ยเนี่ย
โชว์แม่ โอ้โห
นี่หนักแน่น
หนักแน่น
บึกบึน
ถึงว่า
ทำไมทำไม
เห็นหัวเขาเข่ายังเจ็บเลย
โอ้เป็นข้อเข่าเสื่อมแล้วเนี่ย ใช้บ่อย
คุกเข่า
เออใช้บ่อย หัวเราะทำไมหัวเราะหัวเราะคนที่แบกน้ำหนักกับคนนี้
นี่
<laughs> เออสามเมนูที่จะได้แดกนี่จะแดกเย็นเลยใช่ไหม
เดี๋ยวใจเย็น
โอ้โห กะปิคั่วนี่ต้องบอกว่าเป็นอาหารไทยโบราณเลยนะไม่เคยเห็นไม่ค่อยมีเลยว่าร้านไหนจะท
ไม่ค่อยมีละ
ำน้อยมากคือต้องบอกว่ามันมันอร่อยมากอ่ะผมเคยแดกเนี่ย แม่ผมก็ทำ นะทำให้กินตั้งแต่เด็กๆแล้วก็มากินร้านเฮียอ้วนเนี่ยเมื่อนานมาแล้วสองสามปีแล้วก่อนที่ร้านเขาจะโดนไฟไหม้ แต่ว่าไม่ได้ทำขาย
ไม่ทำขาย
เออตำจนรู้สึกว่ามัน แย่ๆนะมันมีความชื้นเข้าไปเหมือนกับมีน้ำหล่อเลี้ยงเข้าไป
อืมน้ำหล่อเลี้ยง
นะ น้ำหล่อเลี้ยง
ไม่ใช่น้ำหล่อลื่น
ไม่เอ้ย
เอ้ยไม่ใช่นะ
โอ้โห ทำไมเป็นคนลามกกันขนาดนี้วะ พอได้พริกแกงเสร็จก็ใส่กะปิลงไป
อืม ใส่กะปิลงไป
อันนี้นะมึงเอ้ยยิ่งตำยิ่งหนืด หมูบะช่อ
ใส่ไม่หมดเลยแล้วกันอ่ะ
หากุ้งด้วย
อืม สูตรนี้นี่ผมได้มาจาก คุณยาย อายุเก้าสิบกว่าที่จังหวัดจันทบุรี
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ล่างม่วงเอาไปแดกแล้ว
พอเหรอ
จะกลับไปขอสูตรหมูชมวงอีกทีไม่ทันแล้ว
โอ้ล้อเล่นแหม
เรื่องจริง
เรื่องจริงอ่ะอ้าวชิบหายแล้วเรียบร้อยยัง
อ่าเรียบร้อยแล้วเอาละได้ที่แล้ว
เอาละ ได้ที่แล้วเว้ย
อ่ะ เก้าอี้นั่งก่อนนะ
อ่า
โอเคโอเค
นั่งที่ร้านเขาไม่ให้นั่งไม่ใช่เหรอ แล้วเนี่ยผมไม่ได้นั่งนะผมซ้อนเอา
อืม
เออ
โอเคโอเคไม่ลงรูใช้ได้
เออนี่ผมผมผมไม่ได้นั่งนะนี่เก้าอี้ไม่ได้พร้อมใช้งานฮะผมซ้อนเอา
อ่ะ
จะทำนานแค่ไหนก็ทำไปเลย
อ่ะ <laughs> เอามาเรามาเริ่มทำกะปิคั่วกันดีกว่า
ตามสบาย อ่ากะปิคั่ว
กะปิคั่วก่อนเลย
กะปิคั่วนี่ก็ต้องกินกับพวกนี้นะ
นะเครื่องเคียงเครื่องเคียง
แตงกวาเครื่องเคียงเขานี่นี่ใบอะไรใบบัวบกนี่
นี่เราก็ใช้กะทิก่อนกะทิ
มีมะเขือ อ้าวกะทิหัวใช้หัวใช้หาง
กะทิหัวกะทิครับหัวกะทิ
หัวกะทินะเอาไปทำกินเองที่บ้านก็ได้เพราะว่าสูตรนี้ต้องบอกว่าอร่อยจริงๆผมเคยกินแล้วร้านเฮียอ้วนนี่ปกติเปิดกี่โมง
ได้ครับ เปิดสิบโมงเช้าครับช่วงนี้เปิดสิบโมงแล้วก็
อะไรไม่เอาช่วงปกติสิเดี๋ยวเนี่ยหลังหมดหมดที่เขาจะไม่ให้นั่งในร้านเนี่ยเผื่อลูกค้าเขาอยาก
เอาเปิดสิบโมงครับเปิดสิบโมง
เออสิบโมง
อ่าปิดสามทุ่ม
เออ
แต่ว่าครัวปิดทุ่มครึ่ง
โมงครึ่ง
อ่าครับ
เผื่อใครก็อยากมากินกบเนี่ยทันไหม
อ๋อทันมาเลย
ทันตัวเฮียนะ
<laughs> เดี๋ยวคืนนี้ก็เละแล้ว
จริงเหรอใครมีวิธีบอกหน่อยเด
อืม
เนี่ยสมมติเนี่ยเขามีบ่อเนี่ยบ่อเนี่ยที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเรามีวิธีจัดการมันยังไงให้มันมาไม่มากินปลาเราไม่มาอะไรเราเนี่ย เออใครมีวิธีบอกหน่อยนะฮะอันนี้เรื่องจริงนะเป็นการแชร์กันแล้วกัน
ติดป้ายก็ได้
ห้ามเฮียเข้าเหรอถ้างั้นก็ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้ากันบานเลยล่ะกูก็ไม่ได้เข้าละคนหนึ่งอะ แล้วตอนนี้ขายเดลิเวอรี่เป็นไงบ้างอะ
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับครั้งนี้
เพราะว่าร้านอาหารเฮียอ้วนเนี่ยก็คือร้านปกติที่เปิดเนี่ยคือลูกค้าจะมาใช้บริการที่หน้าร้าน
ใช่ครับ
ซะส่วนใหญ่พอเป็น Delivery แล้วเนี่ยมันก็กลุ่มลูกค้ามันก็มาน้อยลง
ใช่แล้วร้านแล้วร้านเราแบบไม่ไม่ได้ไปจ้างพวกแบบ
แล้ว
ที่เขาส่งกันอยู่นะครับเพราะเราแบกต้นทุนไม่ไหว
อ๋อ อ๋อไม่ไหว
ไม่ไหวเพราะบางทีไปโดนอย่างเงี้ยฮะแบบสามสิบสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อยากจะได้เงินเร็วก็ต้องจ่ายเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไปอีกพอเราไปทำอย่างนั้นเราก็ต้องไปลดปริมาณอาหารของลูกค้าลงไปอีก
เออแล้วตอนนี้ทำไงทำไงก็คือให้พนักงานวิ่งส่งเอาแถวนี้
เพื่อที่ ใช่ครับก็คือวิ่งส่งก็มีค่าบริการฮะก็ขอลูกค้าหน่อยบอกว่าขอค่าบริการหน่อยอ่ารอสักแป๊บหนึ่งเราก็เริ่มปรุงก่อนอื่นเลยนี่ครับใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บก็ใส่ไปตาหันมองกบไปด้วยโอ้โห
อ้าวชิบหายแล้วไฟแรงไป อ้าวกบไม่เป็นไรเดี๋ยวขูดเอา จริงๆร้านเฮียอ้วนเนี่ยเขามีหลายแผนกมีแผนกย่างแผนกทอดแผนกผัด
ปกติกะปิที่จะทำพวกนี้เขาต้องเป็นกะปิแบบกะปิอย่างดีที่มันจะไม่ค่อยเค็มมาก
กะปิเคย
อ่ากะปิดีหน่อย
กะปิทำไมมันต้องเค็มอ่ะรู้ไหม
มันกันมันเน่ามั้ง
เฮ้ยเขาใส่เกลือ
อืม
เออไปคิดอะไรมากวะ คิดอะไรเยอะแยะ กบนี่ก็ไม่เร็วนะไม่เร็วนะต้องรอให้สุกทั้งตัวใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วเป็นมันฉีกเนื้อได้อะ เอาละ
เฮ้ยกบไม่สวยเอามาใหม่ปะในบ่อเยอะแยะเลย มองหน้ากูเต็มเลยเนี่ยตอนเนี้ย
มองหน้าอยู่ไหม
เดี๋ยวแม่งโดนเดี๋ยวแม่งโดนเนี่ยมีมีมีตัวแล้วอยู่ตรงนั้นอะ มองหน้ามองหน้าเฮ้ย
ถ้ามองหน้านี่โดนหมดเลยฮะ
เออโดนเดี๋ยวโดนนะเนี่ยคืนนี้โดนแน่ เฮ้ย
ขาพาดบ่าเหรอ
โอ้โห
นี่
ไม่ใช่หมอบอกให้ทำกายภาพ
จะมาพูดความจริงให้คนอื่นเขารู้ทำไมเล่า อ่า ได้แล้วฮะ นี่คือกะปิ คั่วนี่โอ้โห โอ้โหดูดิ นึกถึงอะไรเห็นแล้วนึกถึงอะไรเห็นแล้วนึกถึงอะไร
นึกถึงกะปิคั่ว
ฮะ อ๋อ
เอาละนี่ก็ได้แล้วได้เรื่อง
อืม อืม อร่อยมาก อืม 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 โอ้ยอร่อยมากเฮียอ้วน
นี่ถ้าเป็นกะปิดีกะปิมันจะแก่กว่านี้หน่อยนึงแล้วถ้าเราใช้กะทิที่เป็นกะทิสดนะหน้ามันจะมันกว่านี้
นี่ เออ อันนี้เราเป็นกะทิ
กะทิกล่อง
ที่กล่องก็ก็ได้อยู่
อ่า แล้วก็เปิดกะทิมาให้อีกสอง อีกสองกล่องใส่ถ้วยมา
อืมร้อนมาก
กะทิ
ลงไปแล้วยำไส้เลย เข้ากันนะกินแตงกวาเนี่ย
นี่ต้องการนี้ ขมิ้นขาว
ขาว
อ่านี่ทางเขาเลย
อืม
ขมิ้นขาวใบบัวบก
อืออร่อยมากเอา เอาไปเต็มๆเลยดีกว่า อือเบรกแตกแล้วมึง อือ
นี่อร่อยน่าดูเลย
ร้อน ไปแล้วหนึ่งเมนูเมนูต่อไปเป็นอะไร
เอาเป็นยำกบโบราณ
ยำกบโบราณเอามาเลย
อ่ามาเลยเราก็เริ่มจากน้ำพริกเลยนี่ครับ
พริก
น้ำพริกนี้เราปรุงเฉพาะยำกบอย่างเดียว
พริกเป็นพริกเผา
เป็นพริกเผา
หรือพริกผัด
เอาไปเผาเผาเสร็จถึงเอามาผัดทำแบบนี้
อันนี้เป็นยำแบบโบราณยำแบบโบราณเนี่ยต้องบอกว่า
แม่นแล้ว
เขาใช้เนี่ยน้ำพริกเผากับน้ำพริกผัดเนี่ย
อือฮึ
อืม
ปลา
นี่เนื้อกบก็
ครับ
เอาไปแกะ
น้ำมะนาวครับ
เออ อ้าวใส่กบ
อ่าใส่ไปเลยกบที่แกะมาเมื่อกี้
อันนี้กระดูกไม่ใช้
ครับไม่ใช้ครับใช้แต่เนื้อครับ
ไม่ใช้แล้ว
อ่าคราวนี้เราก็จะใส่เครื่องปรุงครับช่วย
อะไรมั่งอ้าว
เอาส่งตะไคร้ครับ
ใส่หมดเลยไหม
อ่าใส่หมดเลยครับ
ใส่แม่ให้หมดเลยอะไร
อ่า มะกรูดซอย
มะกรูดซอย
ไม่อ่า ผักชีฝรั่ง
พริกฝรั่ง
หอมแดงมาหมดเลยครับตรงนั้นน่ะ มะม่วงครับมะม่วงเอาแซ่
อยากกินอ่ะชอบดิสาวๆชอบกินยำกัน
อือฮึ นะครับ
โอ้ยยังไม่ทันแดกเลยอิ่มแล้ว จริงๆมันจะออกข้างล่างแต่ผมบังคับให้มาออกข้างบน
ดีแล้วครับที่ให้มาออกข้างบนนะครับ <laughs> ออกออกข้างบนยังพอทนไหวข้างล่างมันจะรุนแรง
ทำไมฮะ อ่าแล้วนี่เรียกว่าสาระแหน่
ฮะสาระแหน่ไปแล้วครับ
อ่าฮะ
อ่า
พริกแห้งไหม
พริกแห้งสักนิดนึงอ่านั่นแหละ
แห้งนิดนึง เราก็ได้แล้ว
ไปอีกหนึ่งเมนู
เจ้า ยำกบแบบโบราณนะ
อ่า
อ้าวเมนูต่อไปมาเลย
อ่าเมนูต่อไปนะครับอันนี้เมื่อหนึ่งไปกบแล้วก็อีกหนึ่งกบเลยแกงกบกระท้อน
อ้าวเฮียอ้วนเขาก็ทำไปผมก็ชิมเลย
ครับ
จะได้ไม่ช้า ผมก็ใช้ช้อนกลางนะเฮียอ้วน
ครับ เดี๋ยวน้ำพริกจะไหม้ <laughs> อ๋อใช้ช้อนกลาง
อืม มีเผ็ด มีหลายรสชาติมากอันนี้ อันนี้ขาดเปรี้ยวนิดนึงแต่แต่ผมว่าดีแล้วแต่ถ้าเป็นผู้หญิงสาวๆจะเปรี้ยวกว่านี้หน่อยอ้าวชิมหน่อย
อือฮึ อืมอ่า
ขอบคุณยังขอบคุณยัง
เอามา
ป้อนเนี่ยขอบคุณหรือยัง
จะป้อนทำไมก่อน
โอเค ชอบไหมต้องเปรี้ยวอีกหน่อยไหมของเธอ
เปรี้ยวแล้ว
รู้แล้วนะโอเคดีมาก
มะม่วงเปรี้ยวแล้ว
ใส่กระท้อนลงไป
อ่ะเอาไป เอาไปเลยไป ไปเอาไปด้วยไป สนใจเฮียอ้วนกันหน่อยเว้ยเฮ้ยอ้าวได้พริกแกงได้อะไรละ
ใช่ใส่กระท้อนหน่อยใส่กระท้อนไปเลยเพราะว่าเราต้องรอให้กระท้อนมันเปรี้ยวอีก
กระท้อนเลย โอ้
อ่ะนี่ครับเราก็ใส่กบไปได้เลย
อ้าวใส่กบ
ว้าว
อ้าว
ทิพหายลงหมดเลย
ใส่ถ้วยแม่งไปด้วยเลยเออดีมาก นี่อ่ะอ๋อนี่ใส่ถ้วย
ใส่ถ้วยใส่ถ้วย
อันนี้มันจะอารมณ์คล้ายๆกับใส่หน่อไม้ไหม
ไม่ไม่อันนี้เขาจะมีแกงเขาจะออกเป็นแบบออกมีเปรี้ยวมีหวานหน่อยอย่างเงี้ย
เออ
ขอใบมะกรูดกันนู่นนะครับ ใส่ทั้งถ้วยเลยไหม
เออเออไม่ต้อง
ไม่ต้องนะ
เคี้ยวไม่ไหว เออแล้วมีดกับเขียงนี่เอามาทำไมฮะ
อ๋อที่แรกก็นึกว่าจะใช้ไง
อ้าว
มาโชว์
เอามาโชว์เหรอ
จัดพ็อป
เออผมก็งงว่ามีดกับเขียงเอามาทำไมวะกูไม่เห็นใช้เลยเอาละเดี๋ยวผมจะลอง เมนูนี้ซะหน่อยเพราะว่าอันนี้ไม่เคยกินเลย
อ่า
โอ้ยของอร่อยผ่านไปสอง เมนูแล้วนี่เมนูที่สาม แม่งร้อนทุกคำ นะฮะ ไม่ลืมเอาออกหรอกนะแหมจ้องไอ้คนดูจ้องกูเลยแหละเดี๋ยวดูนะหม่อมลืมเนี่ยจะมาเล่นมุกเปล่า แม่ ไม่ต้องรอเป็นโควิดหรอก โควิดมันจะรับรสไม่ได้ใช่ไหมแต่เนี่ยโดนร้อนๆไปบ่อยๆเนี่ยมึง
แล้วทุกวันนี้ใช้วิธีไหนครับในการเช็ค ต่อมรับรสอยู่ตลอดเนี่ยให้ดีนะเอาเลียแล้วครับ
เลียครับเลีย เลีย
อ๋อ
เลียมือตัวเองว่ามันเค็มไหมเออมีรสชาติไหมเออไม่ต้องอายไม่ต้องอายฉันไม่ไม่พูดให้เธอดูไม่ดีหรอก
อ๋อ มันเค็มไหมอ๋อ
ไม่ต้องห่วง เอามากระท้อนต่ออีกสักคำเด้ เออเข้ากันว่ะ ทีแรกนึกว่าเฮ้ยมันจะไปกันได้ไหมวะ
สมัยเด็กๆอ่ะปู่ชอบทำให้กินไม่ใช่ปู่ปู่ของเพื่อน แกงตะภาพ ใส่กระท้อน
เหรอ โอ้ เมื่อกี้ก็ กะปิคั่วก็คุณยาย
นะครับ
แล้วตอนนี้ปู่ไปไหนล่ะ
ก็ปู่ก็อยู่ครัวกระท้อนนะครับ
อ๋อเหรอ
ลากกระท้อนไปแดกเหมือนกัน
โอ้ <laughs> คุณยายไปเฝ้าเฝ้ามะม่วง ปู่ไปเฝ้ากระท้อนอืมออกหน้าเดียวกันเลยนะ
น่าเดียว
<laughs> อืม อืมกระท้อนเขาก็ไม่เปรี้ยวอยู่นะหน่อย เฮ้ยปลานิลในบ่อนี่มีไข่ด้วยเหรอ
มีตอแหล
ตัวเล็กๆไงนะ
อืม
ท้องแล้ว
ท้องแล้ว
โอ้ เดี๋ยวอ้วนฝากอะไรกับคนดูหน่อยสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโควิดรอบที่สามเนี่ย
สภาวะเนี่ยนะ
คนที่ทำธุรกิจอาหารเนี่ยให้กำลังใจกันหน่อยซิเอางี้ผมเปรียบเทียบให้ตอนร้านไฟไหม้แล้วลุกขึ้นมายืนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เออคิดยังไงตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้นคิดอย่างเดียวฮะว่าเราเป็นผู้นำครอบครัว
อืม
ถอยไม่ได้
อืม
เกียร์ถอยพังแล้ว
อืม
เดินหน้าอย่างเดียว
อืม
ถ้าเราท้อสักคน คนข้างๆเขาก็ไปไม่เป็นแล้ว
อืมพูดง่ายๆก็คือเหมือนเปรียบเสมือนผมเปรียบเสมือนคนจมน้ำแล้วกัน
ครับ
เวลาเราจมน้ำเนี่ยนะ เราก็เห็นฝั่งแล้วว่าฝั่งมันจะอยู่เนี่ยไม่ว่ามันจะไกลหรือใกล้แต่เรามองเห็นนะ มันก็เหมือนกับว่าเราก็จะเห็นแล้วล่ะว่าระยะทาง ที่มันจะไปถึงอ่ะ มันอาจจะช้าหรือเร็ว แต่ถ้าเราไม่ว่ายเลย มันก็ไม่ถึง
มันก็ไม่ ไม่ถึง
แต่ในการว่ายเนี่ยบางทีมันไม่ต้องไปว่ายสวยงามหรอก เราคงไม่มีแรงไปว่ายฟรีสไตล์ไม่มีแรงไปว่ายท่ากบท่าหมาเนี่ยแหละครับดีที่สุด มันพยุงตัวให้จมูกพ้นน้ำได้เนี่ย นะถึงมันจะช้าหน่อยในเรื่องสถานการณ์ตอนนี้ แต่ต้องอดทนแล้วก็ไปให้ถึง ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ต้องไปให้มันถึงฝั่ง นะวันหนึ่งมันก็ต้องหมดไปเอาเป็นว่าอดทนหน่อยเอาไปแล้วสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับ
แดกต่อเขาห้ามนั่งกูยืนแล้วกัน
ไปไปได้ไปได้ตลอด
อืม
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก